โอ้โห โซล่าได้พาเรามาดูอะไรเนี่ย
บอกอยู่แหลกมากเลยใครมันเล่นอะไรไว้ตรงนี้
น้ำมันสปอนเองวะ
My God
เยอะมากอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย frame rate เหลือหนึ่งทั้งที่ไม่ได้เปิด shader ด้วย
เราก็เหลือสามเหลือสองโอ้ย
โอ้ โซล่าเดินมาไกลแค่ไหนเนี่ย
โซล่า frame rate อะไรคือโซล่าจะ frame rate เยอะกว่าเลยนะ
<laughs> คือแล้วเราเมื่อเมื่อเมื่อตอนนั้นเว้ยตอนที่พวกนายไม่อยู่เราเข้ามาในเซิร์ฟใช่ไหมเราก็มาเจอไอ้นี่เราจะเข้ามาถ่ายรูปไอ้ทำปกไปเจอแมงมุมแมงมุมแมงมุมเป็นล้าน แมงมุมเต็มบ้านไปหมดเลยเต็มเต็มจนเราไฟเหลือเหลือเหลือหนึ่งเหลือศูนย์อ่ะแบบอะไรวะ
อ้าว what the fuck
โอ้
แม่งขยับไม่ได้อ่ะ เราก็เลยกด
ครับเป็นเกมที่น่ากลัว
วิธีง่ายๆก็คือกด อี เอส ซี แล้วเราก็กด ปิดปิด monster แต่อันนี้คือจะปิดยังไง อันนี้แบบตัวทำเราแหลกโอ้โห
โอ้โหเราจะต้องจัดการมัน
โอ้โห
แล้วจะทำยังไงทำยังไงเราจะเคลียร์ไม้ยังไง
จัดการยังไง โอ้เราต้องออกจากตรงนี้ก่อนโอ้ย
เราเดินไม่ได้เรากด option ยังไม่ได้เลย
ช่วยด้วย
กดไม่ไปม้ามันกี่กี่ล้านตัวมันทำไมมันแพร่พันธุ์เยอะขนาดนี้วะ
แม่ง frame rate เหลือหนึ่งสองสาม
แล้วมัน แล้วมันไปแพร่พันธุ์อะไรอยู่ตรงนั้น
อยู่ใต้ดินก็มีไอ้หอย
ใต้ดินด้วยเหรอ
ตายมีอะไรอ่าหายแล้วอู้
ระวังคอมระเบิดนะโซล่าคิดดีๆนะจะเล่นไหมครับว้าวงูม่วงว่ะ
อู้
จัดมา
โอ้
go
โอ้คุณกิฟทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้คุณทิพย์กิฟทำอะไรหรือเปล่า
เราปิด ปิดปิดปิดมองไกล ก็เลยจะไม่เห็นม้า จะได้ไม่แหลกไม่เห็นมันถ้าเราไม่เห็นมันมันก็จะไม่มีอยู่จริง
พอเราพ้นจาก
ไม่น่าได้นะพี่กิ๊ฟ
พอเราพอเราพ้นจากไอ้ระยะที่ที่ม้าอยู่นี่ frame rate เรากลับมาสองร้อยเนี่ย
สองร้อย
เออ
ทำไมโซลาร์ frame rate สูงสุดอยู่ที่สองร้อยวะทำไมเรา frame rate สูงสุดมันอยู่ที่สามสิบล่ะ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เซิร์ฟ
ยี่สิบดิ
lag มากเรา generate generate บ้านไม่ทัน
โอ้ยโอ้ย not report not responding เอา โมชิโบชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่ Gibpuri และ
เย
สวัสดีครับผมผีหัวลอยผมผีหัวลอยได้
้ เย้อยู่กับเรากูเกมเมอร์คนเดิม
เพิ่มเติมคือนมเท่าเดิม
คือฉายา ช้างใหญ่ด้วยนะ
เพิ่มเติมคือทำนมมาแล้วซิลิโคน
เออ เกงในเราไปดูกางเกงในเราไป
เพิ่มเติมคือผมน่าเกลียดมาก
กางเกงในเราเฟี้ยว ทรงผมมึงอะไรมึงมันตัวเตี้ยไอ้เตี้ย มันรดน้ำแม่ เกมบุรีจะเล่นสไลเดอร์เหรอมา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  เย
คือจะบอกว่า frame rate
้
lag โอ้โห lag มากนะคะแต่ว่ากิฟกิฟก็คอยแทนกิฟจะขออนุญาตปิด frame rate แล้วกันนะคะ เอ้ยปิดปิด shader แล้วกันนะคะ
ไหลไหลเอ้ยเลยโซล่าไหลไหลมา
ดูค่ะ ปิดแล้วความ lag หายไปเลยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
น่าจะมีปัญหา
น่าจะเป็นหาที่เน็ต เน็ตตูด
โหโซล่าบ้านนายมีสไลเดอร์ด้วยเหรอ
ตี ตี
อ่า ดีแล้ว
ก็มีน้องๆขอกันมาเยอะมากนะสำหรับ Minecraft Aloha Hawaii นั่นเองนะคะ
อ่า ตีชะนีไม่ได้
ความจริงมันควรจะจบตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยชะนี
จบทำไม
ยิง
ไอ้น้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลยโอ้มีน้ำมีน้ำโซล่าว่า
สไลเดอร์โอ้บ้านโซล่าเจอส่วนมาก
ดีใจเปล่าโซล่าดีใจเปล่า
ว้าวบ้านโซล่ามีสไลเดอร์
สยองขวัญเกมนี้จมน้ำตายหาไปแล้ว
อ้าวกรรม
จบไปเลย
เห็นไหมโซล่าแช่งว่าตายไปเลยแต่เธอเปิด โอ พี ไม่ใช่เหรอเร็ว ยินดีต้อนรับสู่เซนต์เฮฟเว่น ต้องการอะไรเพิ่มไหม
เฮ้ยเอาน้ำมาไปสักทีสิเฮ้ย
ตกลงน้ำที่บ้านเกมบุรีนี่มันมีเพราะอะไรอะ
เฮ้ยบ้านฉันเละหมดแล้ว
เกมบุรีทำเว้ยไม่ใช่ฉันทำ
เฮ้ย จึ๊บเรียบร้อยอ๋อ อะไรอ่ะ
โอ้ โหเย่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 ปาเตที่ลอกกีกินขีนโมตี
เฮ้ยสนุกเรียนสไลเดอร์
เกมบุรี
อีบ้า
เออ ตบ
อะไร
บ้านโอ้ย
ตบ ผักผักผักนางเงือกขึ้นไป นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาตบชั้นบนเป็นลิงเป็นท่า
ดูดิโหมีสระว่ายน้ำบ้านโซล่าโอ้โหไม่ว่าแจ่มแจ่มเหรอ
ตบชั้นล่างเป็นหมูเป็นหมา อะไรอะ
แจ่มบอกมีสระว่ายน้ำ เฮ้ wake up
คุณเป็นคนทำแม่
โอ้ยโอ้ย
ตบพร้อมพร้อมกันหมูแดงแกงไก่ใส่ขี้ไข่ร้อยเม็ด
โอ้โห
วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไร
โอ้ย
เออ
ออกไปเลยนะ
โคตรโหด
โคตรโหด โหดมาก
กูทำไมล่ะ
ทำไมเป็นโหดขนาดนี้
ดุดันมาก
ความแค้นท่านได้แต่ใดมา
แม่งไม่แม่ง ขโมยดาบกูมาอีกไอ้เลวไอ้ชั่ว
ความแค้นนี้ท่านได้แต่ใดมาโซล่า
ความแค้นนี้แม่งจะดำ
ถ้าโซล่าได้โปรด
จะฝัง
ดิ่งลงสู่อเวจี
จะไล่น้ำออกให้หมดยังไงวะ
นายต้องใจเย็นๆโซล่านายต้องใจเย็นๆทุกๆเรื่อง
มึงมีใจเปล่ามึงมีใจเปล่าโซล่ามึงมีใจเปล่า
ทุกๆเรื่องมันมีปัญหาทุกปัญหามีทางออกโซล่า
มึงมีไข่เปล่าโซล่ามึงมีไข่เปล่า
หมดแล้วเนี่ย
วันนี้นะฮะเราจะมาแบบว่าเอาพ่อแม่เรามาอยู่บ้านนะครับผม
ใช่ใช่
เราสร้างบ้านเสร็จในใน part ก่อนนู้นนู้นเลยนะฮะซึ่งยาวนานมาก
โซล่าพยายามเข้าขยันมาก
โซละสู้ๆโซละสู้ๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โคตรโหดเลย ไปขโมยของ มานะคะจากร้านดาบ
ขโมยของเข้ามาอีกเร็วจริงๆเลย ขโมยดาบเข้ามาแล้วมาฆ่าชาวบ้านไอ้ชั่วไอ้เร็วแกมันปีศาจไปตายซะไอ้ลูก
โซล่าบอกไปขโมยดาบ ดาบ เช่น
ไกลเลยวะ
อันอื่นได้ป่าวะ เออ
อ้า
ลองใช้นี้ดูนะคะ ไม่น่าได้
ไอ้เลวไอ้ชั่วไปตายซะไอ้ลูกตุ๊ด ย่าเอื้อ
โอ้โหสีแปลกมากแหลกอีกต่างหาก
ไอ้เลวไอ้ชั่วไปตายเลย
โอ้ยฉันอยากจะเปิด shader เล่นรู้สึกแบบแปลกๆที่ไม่ได้เล่นด้วย shader อะ
ทำไมอ่ะ
จ้า
คอมเนี่ยก็โคตรแรงราคาเกือบแสนอีห่าเลยทำไมเนี่ย
โหเอ้ยเก็บ ไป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 เปลี่ยนการ์ดจอใหม่ไป
เพิ่งจะซื้อใบ
กากจริงๆชะนี
อะไรมันทำให้เราคอมแหลกว่า
เน็ตคุณช้าหรือเปล่า
คุณครู
มันเกี่ยวอะไรกันเน็ตยะ พี่ดิไม่ได้เลยค่ะเปิดแล้วแบบคือคลิปต้องการความฟินของภาพสวยๆอะ
อ๋ออย่างนี้เอง
<sighs>
เฮ้ยโทรละโทรละ
อะไร
เฮ้ยเตรียมเอาพ่อแม่มาอยู่ดิอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พ่อแม่อยู่ไหนพ่อแม่
อืมเดี๋ยวนะ
อยู่ในกระเพาะนายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ฉันฉันเอาไว้ใน
คือกิฟ ด้วยความที่ว่าคราวที่แล้วเราบินไปไกลนะคะแล้วก็ไปเจอ เอ็น พี ซี นะแล้วเราก็ทำการอัด เอ็น พี ซี ให้อยู่ในไข่นะคะ
อัด เอ็น พี ซี อยู่ในไข่ได้ด้วยเหรอ
ใช่อัด เอ็น พี ซี ให้ไปอยู่ในไข่หยิบไข่ทุกคนหยิบไข่มาดูดิ
ได้ได้ได้
โอ๊ยจะเอามาติ๊กทำไมฮะ
อ่า อ่า อ่า
ไอ้บ้านี่
อ่า
จามจะ pickaxe เพชรเลย
อ่าอ่า
โอ้โหแล้ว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 มันพังหมดคุณครู
อะไรอะไร
ไอ้ห่าไอ้กระแพงเราก็พังเนี่ยเห็นไหม
ไหน อ๋อเด็กไม่ดีเกลนี้ไปตีทำไมพี่องค์พี่แอ๊กเนี่ย
โอ้ย
ไหนเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องทำอะไรบ้าง
คุณก็ต้องเอ่อ
ซ่อมบ้านเสร็จสักทีเว้ย
ไหนอะไข่ไข่อยู่ไหน
ไข่ก็อยู่ที่บ้านคุณไม่ใช่เหรอ
เอาไปใส่แล้วเหรอ
เออ
ไข่ไหน
บ้านคุณน่ะไปดูในกล่องไป
เออโซล่าไปดูบ้านมึงดิมึงมีไข่เปล่า แม่งวิ่งมาแต่ไกลนึกว่าพระเอกทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ้ของโคตรรก เต็มมาหมด เอ่อถอยไปเจ้าไดโนเสาร์หน้าโง่ เอออย่างงี้
เออ เอือ
ดูดอก
เอือ
อะไรวะ
เอือไหนอะคุณไข่อยู่ไหนเนี่ยเหรอ
ใครก็อยู่ในบ้านคุณไม่เหรอ
อ๋อที่มีสามฟองนี่ใช่ป่ะ
เออ
แล้วเราต้องเอาไปไว้ที่บ้านไหนบ้านเราอะ
เอามารวมรวมกันดิแล้วก็มาเสพพ่อแม่
เธอเอาใส่กล่องไหนในบ้านฉันเนี่ย
ไหนอะอยู่รวมกันดิ
จะไปรู้นายไหมเนี่ย
เราเรามีไข่สามฟองแล้วแล้วไงต่อ
จะไปรู้นะเธอใส่ไหนอะ
เรามีสามฟองแล้วไงต่อเกลเละ เรากินอะไรเข้าไปวะเนี่ย
มามารวมรวม คุณคิดอะไรเข้าไป
อ๋อกินอ่าใยแมงมุมแล้วก็ลูกตา
เออใช่เราจะพาคุณมารู้แนะนำให้รู้จักกับสมาชิกใหม่ของหมู่หมู่บ้านเราด้วยนะ
ไหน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 ใคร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 
นี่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 
ไหนวะเดินไปก่อนแล้วไม่รอชาวบ้านเขาด้วย
เอาอยู่ตรงโรงเรียนนะอยู่โรงเรียนสนามบาสอ่ะ
หอยหลอด
โอ้โหร้องดังมาก โอ้ซาวไมเพลงไมคงไมครับขึ้นอีกไม่ก็
ดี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 
เฮ้ย
ไม่ใช่
นั่นมันจุลศิษย์ปาร์ค
โตขึ้นแล้วลูก
เอ๊ะเรากดไอ้นี่อยู่นะมองโอเค
มันเริ่มเลย
ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ
อะไรเหรออะไรอะ
นี่ไงสามขวยเฮ้ยสามเขา
ทำไมเรามองไม่เห็นวะ
เอ้ยเอ้ยอย่าตีดิ เฮ้ย
นี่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 ที่คุณเคยมาเดินมาดูไอ้นี่ยัง
ไหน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 เดินมาดูไหน
โอ้โหมีคุ
ไหนไหน
แน่โซล่าดูออกด้วยโซล่าเอาไปสิบแต้มให้กับบ้านกิฟฟินดอร์
โอ้
กิฟฟินดอร์
หวัดดีหวัดดีดอก
ทำไมมีมิก ทำไมมีมิกุอยู่ในนี้
มิกู
<laughs> เออมันมีมิกุอยู่ในนี้
หวัดดีหวัดดีลูกาหวัดดีลูกา
เฮ้ยทำไมเรามองไม่เห็นเลยวะ
หวัดดีลูกาหวัดดีมิกุ หวัดดีชะนี ตีแม่ง
ทำไมเรามองไม่เห็นทำไมเรามองไม่เห็น
อ้าวฉันจะรู้เธอไหม
คุณมันกากไง
ฮะทำไมเรามองไม่เห็น
เอา
เอ้าเป็นไรอะทำไมมองไม่เห็นนะ
ฮะ
ก็ปรับอะไรหมดไปแล้วใช่ไหม
what what
เฮ้ยหวัดดีเลน
ทำไมอะ
อยู่ไหน
ฮะ
ลินลินอยู่นี่ลินอยู่นี่
ทำไมเรามองไม่เห็นน่ะ
อ้าวมองไม่เห็นแล้ว
มองเรามองไม่เห็นลินคนเดียว
เอาเรามองเห็นลินหมดเลยลินอ
ไหนวะ
เราเราบักมองไม่เห็นเลยร้องไห้
ยู่ตรงนี้ เย้ยโอ้นะโอ้นะเกมนี้
ทำไมอะทำไมอะ
กัมปฏิมา
ไปไปไป ออกเข้าใหม่
อย่างนี้เลยล่ะ
แม่งหลุดออกจากเซิร์ฟเวอร์โง่ๆเลย
โอเคเห็นละโอเค โอเคเปิดละเปิดละ เออมันต้องอย่างนี้ดิโอ้มองไม่เห็นได้ไงคุณมองไม่เห็นอยู่คนเดียว คุณเข้ามาดิ
เข้าแล้วเข้า
โซล่าด้วย
พยายาม
พยายามอยู่ด้วยนะลิ้นน่ารักอะลิ้นน่ารักนั่งเก้าอี้ด้วย
ใช่ใช่กัมปฏิมา
น่าเกลียดว่าไปเอาดาบมามั่งเลยไหม
<laughs> กันละเล่นนะตัวเองกันละเล่นแน่
ปนดาบ ไปไปเออพ่อแม่พ่อแม่ เจอพ่อแม่ยังโซล่า
ไหนไหน
ยังไม่เห็นไข่พ่อแม่เลย
ไหนพ่อแม่อยู่ไหน
ไข่สีน้ำตาลเนี่ย
ไม่เจอ
เนี่ยเรามี
แล้วโซล่า แบ่งให้โซล่าคนละใบกันก่อนไป
อ๋อ
คนละใบเลยนะ
อ่ะ
อ่าแล้วไงต่อแล้วเราเราทำอะไรต่อ
คือครูโยนให้โซล่าอีกใบหนึ่งดิ
เอาได้ได้ได้โซล่าไป
โอเคแล้วหยิบมีหนังสือนี้เตรียมไว้หรือเปล่า
โอเค หนังสือไหนอะ
ไม่เจอ แล้วไว้กล่องไหนอะไม่ยอมบอกอะ
ไม่มีหนังสือนี้เลยคุณเอาหนังสือไปไว้ไหนเนี่ย
หนังสือก็อยู่ในบ้านครูนั่นแหละโซล่าทำไมไม่เห็นมาเดี๋ยวเราไปดูบ้านเราก่อนคุณคุณครูไปดูบ้านตัวเอง
ได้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 
หนังสืออ่ะ
ยา
โอ้โหไข่บานแบะเลย
ดื้อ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 
จีอโลฮาเขามีอะไรให้เล่นหลายอย่างแหละแบบสร้างนู่นสร้างนี่สร้างไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย คือแต่จริงๆที่พวกพี่ไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่ามันบางที Minecraft ช่วงนี้มันเป็นบ้าเป็นบัวอะไรแบบ เออหลุดรัวๆนะคะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจอไหมโซละ
โอ้โคตรเท่
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วไข่ คือเราเนี่ยไข่อยู่เนี่ย
ไข่ ไม่ยอมบอกว่ากล่องไหนแล้วใส่กล่องไม่ใช่กล่องเดียวกันกับที่หนังสืออยู่ด้วยนะ
โซละคนใส่คือนายเอง
อ่าแล้วโซล่ามันไปไหนกล่องไหน
เพราะว่าเราโยนให้นายแล้วนายก็เก็บที่บ้านเองโซละ
ฟอด
เกมบุรีไหนเกมบุรี
ตั้งแต่ตอนไหนฟอด
หยิบมาแล้วโซละ
เฮ้ยซอมบี้อยู่บนบ้านเกมบุรีเหรอโอ้โหโอ้โหเพื่อนโยเบสโยเบสโย
เออ
แล้วเอาไข่นี่มาทำไม
เบสโยเบส โยเบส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 โอ้โห
ปาใส่เลย
เซตศูนย์เลยเซตศูนย์เซตศูนย์เออเออดีมากดีมากดีมากชนีดีมากดีมากชนี
ครูเราเอาไข่ไข่
โอ้ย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 เฮียเฮียเฮีย
เอ่มให้เราเก็บไปก่อนแล้วกันสองฟองนะคะ
โอ้ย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 แม่ย้อยแม่ม้อย
อะไรเนี่ย
แม่ละม้อยโอ้ยโอ้ยเอื้อ
เอ้า
คุณครูโดนสไปเดอร์ฆ่าตาย
ทำไมคนมีดาบเทพมันไม่มาตีวะ
นั่นน่ะสิ
เพราะยาเพราะญาติเห็นแก่ตาย
ควาย ไอ้ควาย
อะไร
เยอะพี่ไปขโมยของที่ร้านดาบ
โอ้ย ไหนเกลนี้ไปโลดโดของที่ร้านดาบไหม
ดูดิอู้ตีห้า
เฮ้ยเราว่าอันนี้เนี่ยมันโหดมากเลยดาบซามูไร
เนี่ย
Silver Sword เกมบุรีไหวไหมเกมบุรี
โอ้ยจะตายแล้ว
เดี๋ยวเราเอาดาบมาคืนแล้วเราดาบมาคืนแล้ว
แล้วโซล่าไม่มีกี่ดาบวะโซล่า
ดาบมหาเทพ
น้อยว่าอะไรจะหายเนี่ย
ไหวไหมเกมบุรีไอ้งมมาไว้ชนี
นี่อะไร โอ้
เอาดีคืนด้วย
โอ้ช่วง เอาเอาดาบเอาดาบคืนกันเอาดาบคืนกันเออ คืนดาบเข้าไปเกมบุรี
ดาบคืออะไรคืออะไรโซล่า
<laughs>
เอาให้หมด ในตัวนายยังมีอะไรอยู่แล้วลูก
แต่ไงคือด่าให้หมดแล้วไอ้เร็วเพื่อนอ้อ
ไอ้ก่อน
คืนก่อนแล้วฆ่ากูทำไมวะ
บอกขอค่าให้สะสม
ยังไม่สะสมมาขอให้ลอก
ชื่อหนังก็มา
โอ้ยตึ๊ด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 เอือ
น่าเกลียดมากแบบนี้ก็ได้เหรอ
แม่งเร็วไอ้ชั่วไอ้เร็ว เออ
หลายรอบแล้วดูดูน้องๆดูค่ะ
ความที่แท้จริงแม่งโหดร้าย
อืม ฆาตกร วางได้แล้ว วางเออเออหมดยัง
ยังเอาไปประดับบ้านอันหนึ่ง
โคตรน่าเกลียด
อ่ามีเอาไปปะ
น่าเกลียดมากอ่ะตอนนี้เป็นพื้นที่ว่างให้เช่านะเนื่องจากเจ้าของตายไปแล้วนั่นเองนะมา มาสร้าง
ใช่ใช่
พ่อแม่พ่อเอ้ยโอเค
ตรงเนี้ยนะ
ไหนสร้างพอมโต้
เออไม่ใช่ให้ให้ให้พวกท่านเกิดมาก่อนคนแรกอ่ะใครใครเกิดก่อนคุณดูดิ
มามามาเออ
รันเปรี้ยว
เย
แล้วก็เดินหาโซล่าแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเปียวหนีไปไหนคุณครูรีบจับเอาไว้เร็ว
้ เดี๋ยวได้จับ
กด follow me follow me follow me
follow me เหรอกดตรงไหน follow me
เขาบอกว่า hello Gibpuri what's it
อ่า follow me follow me มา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 ตามมาลันเปียวเออลันเปียว
ครูสามารถใช้อันนี้นะคะเปลี่ยนหน้าตาของรันเปียวได้เผื่ออยากให้เรียนหน้าตาอย่างอื่น
ไหนไหน
เผื่ออยากให้แม่หน้าตาอย่างอื่นนะอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ ลันเปียวเป็น farming เลยแหละเห็นป่ะ
ไม่อยากได้รันเปียวเป็น แม่ก็ต้องเปลี่ยน
เผื่อไม่ได้อยากให้รันเปียวเป็นแม่อะไรเงี้ยอ่ะโซล่า
โอ้น้ำโมน้ำโมพุทโธ
ปรากฏปึ้ง
ต้องแบบว่า
ไม่ใช่
เออ เอาเราเป็นอะไร เฮ้ยผู้หญิงหมดทุกคนเลยว่ะ
โคตรบาปเลย
ของเราดูอ้วนมากเลยอ่ะของโซล่าหุ่นเพียวๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่เหรอ
เออดิ ของเราดูนางอ้วนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมี
เอานี่แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วคนนี้ใคร
เราเห็นอะไรบางอย่างเลยแหละ
ผู้ชาย
คนนี้มาจากไหน
มาจากไหน ให้ปลาไข่
เย้
คน
ไข่ใครไข่
ไม่ใช่นะอ๋อเพราะมีประชาชนเพิ่มขึ้นแล้วจะมีกาดโผล่ขึ้นมาอัตโนมัติ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอางั้นเลยเหรอและกาด
อ๋อ
โอเคงั้นเราเราฟักไข่อีกอันหนึ่งใช่ไหม
เป็นเล็กด้วยนะ
อันนี้นะโห
เราฟักไข่อันหนึ่งกัน ฟักอีกอันหนึ่งปุ๊บเป๊ะเต้
เออ
โทสังโฆ ตึกตึก
มาดิลูกมาดิมาดิ โอ้โหคู่กันเป็นไงเก็บไปดิดู
ใครวะเนี่ย
ฮะเขาผู้ชายเนี่ยเอ้าทำไมเราได้ผู้หญิงสองคนวะ ไม่เป็นไรเราจับไปเป็นผู้ชาย
เอ๊ต้องดูเราดิพ่อเรา
เนอ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหน้าตาคนเป็นแม่ก่อน
นี่นี่เกมบุรีดูดูดู
จะโดนฆ่าไหมเนี่ยชีวิตจริง
เกมบุรีดูดูเราเราเรามีเรามีทั้งแม่แม่สองคนเห็นไหม
ขอเช่าดาบขอเช่าดาบต่อได้ไหม
แล้วมีพ่อพ่อกับพ่อเห็นไหมเกมบุรี
เดี๋ยวเช่านะ
เกมบุรีเรามีพ่อกับพ่อด้วยเห็นไหม
ดีดีดีเห็นแล้วเห็นแล้วพ่อนายตัวสูงหุ่นเพียวมากเลยคนเลือกตัวจริงเลยคนนี้เนี่ยเนี่ย หุ่นเพียวมาก
ใช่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 พ่อ slow life ไง
พ่อพ่อออกกำลังกายเยอะแหละพอเหมือนคุณแบงกาโม่เลย
ใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
อย่าเอ่ยน้ำนั้น
น้ำนั้นเขากำลังเล่นเกมอยู่
เดี๋ยวโดนปิดซอยเลี้ยงหรอก
พาพ่อแม่เข้าบ้านได้แล้วมั้ง
อืม
แล้วเราจะทำยังไงต่อทีนี้เราก็พ่อแม่เข้าบ้านเนี่ย
เออให้เขาให้เขาอยู่ในบ้านนี่ทำไงอะ
ก็เดินเดินเข้าบ้านแล้วก็กด stop เลย เอาเข้าบ้านเลยเหรอเกมนี้
เดี๋ยวนะเออใช่พาเข้าบ้านแล้วก็กด set home
เออมานี่มานี่คุณพ่อคุณ
Home
หน้าตาแม่หน้าตาแม่
พ่อคุณพ่อ
set
หน้าตาแม่
set set home นี่คือต้องกดที่ตัวหรือว่าใช้หนังสือ
กดที่ตัวพ่อแม่เราอ่ะ
หนังสือ อ๋อตัวที่ใช้ตัวที่พอให้แม่
ไอ้บ้าเอ้ย
อะไรดีมีมิกุมาเป็นกาด เดินอยู่นู้นน่ะ
ไอ้บ้าเข้าบ้านไม่ได้นะ
โอเคค่ะมาเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะจะพาที่บ้านแล้วค่ะ
ดีดีดีเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ว่าตอนแรกเราจะเอานี่เหมือนพ่อนี่หว่า
เรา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 กดอะไรแบบให้มันหยุด stay ฮะหยุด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 อยู่เฉย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานิ้วคูณกัน นิ้วคูณนิ้วคูณอยู่ไหนวะเนี่ย
เฉยเฉยเฉย โอเคดีมากดีมากดีมาก
เดี๋ยวละคุณ
แล้วเราจะเปลี่ยนอาชีพยังไงวะเนี่ยเป็น farmer อะ
แม่นะ
เอออย่างงี้ดีกว่า
น้องน้องไม้น่าจะติดแม่เราติด ติดร่องในบ้านเจริญแล้ว
แม่ติดล่องเดียว ดูเลนเลด
แม่ติดลองเฉย
ร่องน้ำเนี่ย
happy happy
แม่อะ
happy happy อาย
แม่พ่อ หาพ่อเข้าบ้านไม่ได้ว่าตายทำไมนิ้วคุงไม่คนอย่างนี้ เอาแล้วมี มีบริการอยู่ในบ้านเรา What the hell
พ่อเราหายไปไหนเนี่ย
โอเคขึ้นมานี่เลยค่ะ
เห็นเดินเห็นเดินเดินแถวแถวฟาร์มแล้วก็หายไปเลย
happy มีความสุขไว้มีความสุขไว้เออ ดีมากดีมาก ทุกคนน่ารักมากยืนอยู่ในบ้านนะ ผมอุตส่าห์สร้างบ้านให้พ่อกับแม่ดูดูดูบ้าน
พ่อไปทำฟาร์มที่ไหนแล้วเนี่ยพ่อ
บ้านพ่อกับแม่มีแบบ เด็กสาวผู้กำลังทรงเสน่ห์กำลังยืนเต้นอยู่
โอเค set home
up and down มีเตารีดด้วยนะพ่อกับแม่
set home
เก็บไว้นะเอาไว้รีดบ้าน
เอาแม่เราโกรธเฮ้ยแม่เราโกรธอะไรเหรอ
พ่อเราติดอยู่ที่บ้านเธอ
ฮะพ่อนายคนไหน
เนี่ยจ้องหน้าอยู่เลย
นี่ไงนิวคุงคุณนิวอ่ะ
เออ
ไหนดูดูพ่อแม่บ้านเกมนี้ดิ
เดี๋ยวไป
พ่อพ่อเป็น farmer ไปถึงไปตามอะไรเขา
มาทำไมเกมนี้ทำไมเธอเธอโกรธอ่ะ
เออนั่นน่ะดิแม่เราโกรธ
ก็ปรับตั้งค่าให้มันเป็น happy
เออว่ะไม่เป็นไรเราปล่อยให้แม่เราโกรธแม่เราอาจจะเมนมาอยู่ไง
อ๋อฉุนเฉียวใช่ไหม
ใช่ใช่โซละ
เจอใครเจอใครอะ
มีการตั้งค่าอารมณ์ด้วยเหรอ
เจอใครไม่รู้ว่าตบแม่งเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ โซละพ่อนายเหยียบแปลงผัก
เขาเป็น farmer แม่จริงๆแม่ต้องด้วยแต่แม่นิ่ง
แม่แม่ขี้เกียจแม่ขี้เกียจ
เย้
พ่อหายแล้วพ่อหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
นิว
แล้ว set บ้า set home ยังโซละ
เสร็จแล้วนะ
เจ็ดแอปเปิล
ก็คือเดี๋ยวเขาก็กลับบ้านนอนอย่างเงี้ยเอออยากให้พ่อแม่ไม่มีมีน้องให้เราแต่งงานจังเลยอะ
ที่แฮปมันคือเชอร์รี่
อ่ะ
ทำไงทำไงแต่งงานกับพ่อแม่
แบบแบบไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คุณพ่อแม่แบบประมาณว่าอารมณ์เหมือนพ่อแม่มีลูกให้เรา แล้วเราก็จับน้องแต่งงานกับตัวเราเอง
ทำไง เออ
จะได้เหรอ
เร็วมาก
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวร้ายในคดีฆาตกรรม
พ่อแม่หลับแล้ว
พ่อแม่ยืนหลับยืน
เฮ้ย
<laughs>
อ้อ
เป็นการนอนหลับที่น่ารักมาก
พ่อแม่ร้องอ้อ
พอหลับหลับได้หลับหลับตาเหลือก
ตาเหลือกเลยนะโคตรโหด
หลับตาเหลือกก็มาของเราหลับหลับตามิดเลย สกรีนสกรีนเขาทำยังไงเนี่ยมันถึงได้หลับตามิดเนี่ยอย่างนั้น
เราเป็นคนทำเองละเธอ
เออ
แต่อันที่ไหนหลับตาเหลือกคือเราขี้เกียจทำนั่นเองนะคะ
เราของไป ตาตาเหลือกนี่คือมันมีความน่ากลัวไงมันตาตาแบบไม่หลับสนิทอะไรเงี้ย
เออ มันเลือกยังไงใครเลือกเนี่ย
นิวคุงไงดูดิ
ดิวอย่าดูเลย
เออ
Let it go Let it go
Let it go
อะไร วะ
to the back tomorrow ไอ้ creeper
อะไรมีน้ำแข็งด้วยเหรอ
โซล่ามันใช้รองเท้าไงที่แบบว่าเป็นรองเท้าเย็นๆอะไร
ไม่ใช่รองเท้า ดาบน้ำแข็ง
อ๋อ
เนี่ยแค่เอามาถือแล้วเดิน
Let it go
แค่เอามาถือแล้วเดินบนน้ำเนี่ยน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย
อ้ว ไม่เป็น
จริงๆตอนนี้เรายังไม่ถือเหมือนกับเป็นคนแปลกหน้าด้วยแหละเหมือนพ่อแม่จำเราไม่ได้
ต้องเอาของไปบูชาพ่อแม่
อุ้ยลบห้าแปดชิพาย
เอาอะไรให้อะนะ
เฮ้ยต้องเอาอะไรไปให้พ่อแม่ผลไม้เองอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่คนแต่คนแต่ละคนไม่ชอบไม่เหมือนกันด้วยดิ <coughs> โอเคว่ะของเราตัวละตัวละครเรามันมักง่ายดีอะให้แต่แตงโมขึ้นเยอะแยะเลย
ฮะกดให้ยังไงอ่ะ
กดกีฟอะ แล้วก็กดเอาของอะไรก็ได้เดี๋ยวเราให้แตงโมไปอะ คนนี้คุงค่อนข้างเรื่องมากหน่อยร้อยเจ็ด ร้อยโอ้นิวคุงไปไหนวะเนี่ย ร้อยยี่สิบเก้าละ
เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปแป๊บนึง
นี่เถอะวะ
ลอยคอ
อ่ะ เออ
ลอยคอมันลงเต้น
นิ้วคุงโอ้ยนิ้วคุงนิ้วคุง นิ้วคุงอยู่เฉยๆได้ไหม เอาเฮ้ย
ปลดล็อก achievement what
เดี๋ยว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  ไอชิบหายอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
นะ
เออกลายเป็นว่าเราแต่งงานกับแม่เราเฉยเลย <laughs> งงงง เดี๋ยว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 
เกมบุรีปิดเซิร์ฟแล้วเปิดใหม่ได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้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 